แปดโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เติมพลังด้วยข้าวกับไข่ดาวจ้ะพี่น้อง มื้อเช้าเนาะ มื้อเช้าแบบอันฉุกเฉินแรง อ่า เพิ่นมีสอน อ่า ตีห้าเนาะ บัดนี้เพิ่นเข้าคอมพิวเตอร์เพิ่นน่ะ เข้าไปเปิดคอมพิวเตอร์ เพิ่นว่า อุ้ย Wi-Fi มีปัญหาแน่นอนเนี่ย เพิ่นบ่สามารถเปิดโปรแกรมในการสอนได้ บัดนี้เพิ่นก็พยายามเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดน้อ ยายมองบ่ทันได้ลงสวนเนาะ ยายมองก็มา support เพิ่นโดยการโทรไปอ่ะ เอ ไอ เอส พนักงานเขาก็ดีดีจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเฮา ยายมองก็ถามว่าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่ สิได้คุยกับเลา เพราะว่ายายมองนี่บ่รู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ก็เลยเขาก็ว่าเขาเว้าบ่ได้ต้องขอโทษ บัดนี้เขาก็โทรกลับไปกลับมาอยู่เดะจ้ะ เขาก็บอกว่า Wi-Fi เขาเฮ็ดทุกอย่าง technical อิหยังบ่มีปัญหาเกี่ยวกับ Wi-Fi เขาว่า ก็บ่มีปัญหาของเขาอีหลีจ้ะพี่น้อง มือถือก็ใช้ได้ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าก็ใช้ได้ ยายมองก็เลยบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าร้านเปิดแล้วยายมองสิเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ไปให้ร้านเบิ่ง เป็นหยังอะเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ซื้อมาใหม่จั่งค่อยอ่ะบ่ connect กับอ่า Wi-Fi เนาะ แต่ว่ายายมองก็เลยบอกพ่อใหญ่โรเจอร์ว่า อ่า ให้เอาเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าน่ะมาเปิดใช้ก่อน เลาก็เลยส่งอีเมลไปหาบริษัทเลาเนาะว่าเลาบ่สามารถสิสอนทันตีห้าได้จ้ะพี่น้อง อ่า ยายมองบอกเลาตั้งแต่อ่าประมาณอีกครึ่งชั่วโมงแล้วเดะ ว่าให้เอาเครื่องคอมพิวเตอร์เก่ามาใช้ก่อน มาเปิดใช้ก่อน อ่า จั่งค่อยสิสอนได้ เลาก็ยังพยายามสิใช้เครื่องใหม่ เลาบ่เชื่อยายมองเนาะ บัดนี้เอาไปเอามามันเหลือเวลาอีกห้านาที เลาก็เลยไปเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เก่า มันก็ใช้ได้ แสดงว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ใหม่มีปัญหาจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ เป็นหยังยายมองค่อยว่ายายมองคอยอยู่ support เลา เพราะเวลาเกิดปัญหากับ Wi-Fi ยายมองก็สิได้โทรไปส่วนกลางเนาะ เวลามีปัญหากับคอมพิวเตอร์ยายมองก็เอาไปร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ให้ เพราะว่า อ่า แล้วก็คอยแก้ปัญหาเลาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เกี่ยวกับอ่าการสอนออนไลน์สิมีปัญหาประมาณประมาณนี้คือหนึ่ง เราบ่สามารถ control ได้ก็คือ อ่า ไฟดับ ถ้าไฟดับปุ๊บทุกอย่างสิดับไปเลย แล้วก็บ่สามารถสิเปิดสอนได้เนาะ ถึงเปิดมันก็เป็นอิหยังที่อ่ะทางโน้นเขาก็บ่เข้าใจเนาะ ยายมองก็แก้ปัญหาโดยการที่บอกเลาว่า ก่อนการเรียนการสอนแต่ละห้อง เจ้าสิต้องบอกเด็กน้อยนักเรียนของเจ้าก่อน อ่า อ่า นักเรียนของเจ้าก่อนว่า ถ้ามีปัญหาเครื่องคอมพิวเตอร์ดับไปนี่แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ อ่า อ่า ไฟ ไฟดับ แล้วก็พอไฟดับปุ๊บ Wi-Fi ก็ใช้บ่ได้ตามมาเนาะ อย่าลืม ลาวก็ลืมเรื่อยจ้ะ ลาวก็ลืมบอกเรื่อยน่ะ ก็ลาวสอนไปสอนมามันก็สิหายไปแบบหลายเทื่อแรง มื้อเช้านี้แบบฉุกเฉินแรง ลาวก็โอ้ กลับมาใช้เครื่องเก่าได้ตามที่ยายมองบอกเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้ลาวก็เลยได้สอนห้อง ห้องที่สองก็คือเจ็ดโมงถึงแปดโมงเนาะ นั่นล่ะ ช่วงนี้ยายมองก็รอที่สิ อ่า ร้านคอมพิวเตอร์เปิดเก้าโมง รอที่สิเอาคอมพิวเตอร์ลาวน่ะ ไปซ่อม ส่วนลาวก็อยู่นี่เพื่อเตรียมการเรียนการสอนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้รู้ว่าเป็นเพราะหยังคอมพิวเตอร์ใหม่จั่งบ่สามารถ อ่า เข้าอินเทอร์เน็ตได้กับ Wi-Fi ได้เนาะ ลาวก็เครียดเครียดแหน่จ้ะพี่น้อง เฮ็ดก็ดีแต่ว่าขาที่สองนี่ เราไปเอาเครื่องคอมพิวเตอร์เก่ามาใช้ก่อนตามที่ยายมองบอกเนาะ มื้อนี้คือสิได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เก่าหมดมื้อในการสอน คอม คอมพิวเตอร์เก่าก็บ่เก่าแรงเดะจ้ะพี่น้อง เพิ่งซื้อได้ประมาณปีกว่าๆเอง มีสองเครื่องก็ดีจ้ะพี่น้อง อันนี้ถ้าแม่น อ่า หลายหลายคนที่ว่าถ้าเกษียณอายุแล้วสิกลับมาเมืองไทยแล้วก็ อ่า มาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษก็หลายคนเนาะ ได้ ได้เบิ่งเคสนี้แล้วก็มีเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้สองเครื่อง มันก็ดีเพื่อฉุกเฉินจ้ะพี่น้อง นี่แล้วขณะที่เรากินกินอยู่เราก็ยังเครียดอยู่ เพราะว่าเราเครียดถึงอ่ะห้องแรก เราคิดถึงห้องแรกที่แบบฉุกเฉินแรง แต่ว่าเราก็ส่งอีเมลไปหาบริษัทเรา แล้วบริษัทเราก็โทรกลับเนาะ เขาก็ติดต่อกันได้ ก็ผ่านไปได้ แต่ว่าเราอะเสียใจตรงที่ว่าเราแก้ไขบ่ทันเนาะ เราแก้ไขบ่ทันอ่าห้องแรก เราก็ว่าโอ๊ยถ้าเราเชื่อยายมองมาเปิดคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยายมองบอก ถ้าแม่นเลาเชื่อยายมองตั้งแต่ยายมองเว้าตอนแรก มาเปิดคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าใช้ก่อนก็สิบ่ฉุกเฉิน เลาก็คุมแต่เครื่องใหม่เลา เลาคิดว่าเลาก็โทษแต่ว่า Wi-Fi แล้วก็เลาโทษ Microsoft นำ เดี๋ยวไปมื้อนี้ก็สิได้รู้จ้ะว่าเป็นเพราะหยัง Wi-Fi บ่มีปัญหา ไฟบ่มีปัญหา มันสิเป็นเพราะหยัง เพราะว่ายายมองก็สิ เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ก็คือไปซื้ออยู่ Advice นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวก็เก้าโมงยายมองก็สิเอาไปซ่อม เดี๋ยวก็สิได้อัปเดตกันว่าเพราะหยัง โอ้ delicious or not อืม กินข้าวกับไข่ดาวจ้ะพี่น้อง เราเห็นยายมองกินแล้วกินนำ โอ้ เป็นตาแซ่บแล้วว่ะ
Next time, I want eggs American style. I want eggs and I have toast
อ๋อ
with my peanut butter and jelly.
อืม อืม อืม
And have eggs and toast,
อือฮึ
not rice.
เพิ่นว่าเทื่อหน้านี่ อ่า กินอ่าขนมปังปิ้งกับไข่เด้อเพิ่นว่า Roger you remember I told you Roger I will fry egg for you eat with toast
Oh,
and and sauce mushroom sauce you say no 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 no
yeah. Oh, I I make toast.
<laughs> American style
Yeah, I make toast. I make toast and
yeah
have eggs and toast.
yeah
Okay.
เช้านี้พ่อใหญ่โรเจอร์เครียดหนักพลาดการเรียนการสอนห้องแรกไปยายมองเอาคอมพิวเตอร์ไปร้าน เขาก็ว่าคอมพิวเตอร์บ่มีปัญหา บัดนี้เลามีเครียดเรื่อง PayPal อีกจ้ะพี่น้องยายมองก็บ่รู้ระบบ PayPal เขาเนาะยายมองก็เอาเครื่องคอมพิวเตอร์ไปร้านมาเรียบร้อย เขาว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่บ่มีปัญหาจ้ะพี่น้อง เอาเครื่องคอมพิวเตอร์กลับคืนมาให้เลาเปิดบ่มีปัญหาอีหลีจ้ะพี่น้อง สามารถเชื่อมต่อการเรียนการสอนได้ เพิ่นก็โทษแต่ว่า Wi-Fi กับ Microsoft บ่ยายมองว่า Microsoft บ่น่าสิมีปัญหา เพราะว่าบริษัทที่เขาผลิตคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องแต่ละบริษัท เขาซื้อระบบซื้ออิหยังเขาจ่ายเงินมาหมดแล้วเรียบร้อย เขาบวกอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเรียบร้อย ราคาทุกสิ่งทุกอย่าง